ตอนนี้คุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค
ครับ
เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับดำเนินการออกหนังสือ5 3 ชุด 4 ชุดเปิดเกมรบกับคนหลังฉาก
อันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนเซอร์ไพรส์มากว่าทำไม รัฐมนตรีรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ย
ครับ
ถึงเปิดเกมรบ อย่างหนัก ออกมาอย่างต่อเนื่องภายในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย
เป็น
มีมาตรการที่เกี่ยวข้องเปิดเกมรบกับคนหลังฉากเนี่ยมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ไม่ปกติ
เอาล่าสุดสดๆร้อนๆวันเดียวกันมีการลงนามในหนังสือระงับต่างๆเนี่ยอย่างน้อย3เรื่องครับ
ครับ
เป็นเรื่องผิดปกติมากผิดปกติจาก เรื่องที่เปิดเกมออกมาว่าด้วยเรื่องพรรคโอกาสใหม่ครับ
อ๋อการเปิดเกมรบเนี่ยมาจากการกำเนิดของพรรคโอกาสใหม่มีส่วนนะมีส่วน
สะท้อนว่าความขัดแย้งข้างในพรรคมีปัญหาและพรรคโอกาสใหม่มันเป็นยังไง
ครับ
เขาตั้งกันโดยระบบข้าราชการมีอดีตผู้ว่าเต็มไปหมด แต่มีปรากฏการณ์หนึ่งคนเซอร์ไพรส์ขึ้นมา
ครับ
นั่นก็คือคนนี้ครับภัทรานันท์ทองประพานครับ
เป็นใครนะพี่โอนี่คุ้นๆนะ หน้าตานี้เหมือนหน้าตานี้ถ้าดูให้ดีเหมือนกับสสรวมไทยสร้างชาติหนึ่งคนนะ
น้องสาวพี่วีนั่นแหละ
น้องสาวพี่วี
เป็นน้องสาวของ Oil and Gas ครับ <laughs> ทำให้ทุกโยงตึมเข้าไปเลย
ครับ
ภัทรานันท์ทองประพานครับ
ครับ
เป็นหนึ่งในกรรมการบริหารแล้วมันเกี่ยวพันอะไรล่ะ
คือถ้าพูดจากโครงสร้างแล้วเนี่ย
เกี่ยวพันก็หวั่นไหวสิครับ
คือถ้าดูโครงสร้างอดีตข้าราชการเนี่ยอดีตข้าราชการมาจากสองกระทรวงหลักนะคือกระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงทรัพยากร นะสิ่งแวดล้อมธรรมชาติ
ครับ
และบางคนที่พี่โอพูดบอกถึงแล้วเนี่ยเกี่ยวข้องกับ ไอ้สสหรือว่าเป็นของรวมไทยสร้างชาติ
เอา สสออย
สสอยเพราะฉะนั้น คนหลังฉากรู้กันหมดว่าเป็นใครและที่บอกว่าเปิดเกมรบเนี่ย
นี่ครับ
3 4 เรื่อง 5 เรื่องเนี่ยมันบอกตรงๆเลยว่าเกมรบหนักมาก
ปังเดียวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและรองนายกรัฐมนตรีออก คำสั่ง ทั้งหมด5เรื่อง
อันแรกเลยครับนี่น่าสนใจ
สั่งระงับการสรรหาคณะกรรมการ สำนักงานกำกับกิจการพลังงานหรือว่า regulator หรือว่ากกพ.ครับ
เดี๋ยวค่อยลงรายละเอียด
เดี๋ยวก็ลงรายละเอียด สั่งให้กฟผ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
หลังครับ เบรก
เบรกการประมูลจัดซื้อจัดจ้างงานจ้างเหมาขุดขนถ่านหินที่เหมืองแม่เมาะครับ
และให้ศึกษาคำอุทธรณ์ของบริษัท ITD
โอ้โห
คือ ITD นี่แพ้นะไม่ได้เข้าไม่ได้ชนะนะ แต่ว่าให้ศึกษาอุทธรณ์ของ ITD
ต่อมาข้างในในกระทรวงปั่นป่วนกันหมดมีการปรับแก้รายละเอียดว่าด้วยเรื่องของ
คาร์บอนเทค
ความเห็นในการจัดเก็บภาษีคาร์บอนแท็กในน้ำมันเชื้อเพลิงครับ
สารตั้งต้นก็คือกระทรวงคลังกรมสรรพสามิตจะเข้าครม.หลายครั้งแล้วและแน่นอนครับก่อนเข้าครม.เขาต้องเวียนเวียนเวียนกันไปแล้วก็บอกว่ารัฐมนตรีพลังเจ้าระดับเจ้าหน้าที่อธิบดีเห็นด้วย แต่รัฐมนตรีพลังงานไม่เห็นด้วย จับตา 11 ธันวานี้จะได้เข้าไหม
ต่อมา สกัดการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลคลิปว่อนไปหมดไม่ต้องไปดูไกลนะไปดูที่ TikTok ก็ได้
ครับ
ไปดู YouTube ก็ได้
เขาบอกนี่ไม่ใช่ว่าเปิดฉากรบกับคนหลังฉากอย่างเดียวเปิดฉากรบกับนายใหญ่ด้วยเพราะ
นายใหญ่คนหลังฉากเหมือนกัน
เป็นนโยบายของเพื่อไทย นโยบายของเพื่อไทยนะชัดเจนนะและนายใหญ่พยายามตั้งแต่ปี 44 แล้ว
ถูก
MOU ต่างแล้วก็บอกในวันดินเนอร์ของพรรคร่วมอ่ะ หัวหน้าพีไม่ได้ไป แต่มีโน้ตเขียนก็ไปเรื่องเกี่ยวนี้บอกว่าให้ดำเนินการตามกฎหมาย
ว่า ตามกฎหมายครับ
คือเขียนแบบนี้มันกว้างจนคือมันคืออะไรคืออันนี้ต้องจับตา
เรื่องต่อมาอันนี้สะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งป่าทาพีว่าด้วยเรื่องพลังงานครับมีการสั่งระงับการประมูลรับซื้อพลังงานไฟฟ้าหมุนเวียน feed-in tariff เฟส
โอ้นี่
2ที่กำลังการผลิตรวมตกประมาณผมเข้าใจว่าน่าจะประมาณ 21,000 ครับ ตัวเลขประมาณนั้นครับระงับ แผนตัวนี้กลุ่มนี้คือกลุ่มที่ผิดหวังมาจากรอบที่แล้ว
ใช่ไหม
โอ้โหเรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยครับ
และใน5แล้วยังไม่พอฮะ ตอนนี้ก็บอกว่าข้างในกำลังจะเรื่องแก้กฎหมายว่าด้วยน้ำมันพรบน้ำมันและที่แก้เนี่ยที่แก้ที่หลักๆที่คล้ายๆกับ NGO เครือข่าย NGO เนี่ยเคยเรียกร้องเช่นไม่อิงราคาสิงคโปร์ไปอิงราคาดูไบ ซึ่งเรื่องนี้เขาถกเถียงกันมานาน
เอาไม่อิงสิงคโปร์ไปอิงดูไบก็ไปอิงเหมือนกันหมดแหละ
ถ้าอิงดูไบเขาบอกถ้าราคาขึ้นนะก็ขึ้นหมดเลยนะ
ขึ้นหมดเลยนะเอาไม่อยู่นะ
ความเป็นเสถียรไม่อยู่นะ นี่พวกหลายๆอันค่าการกัน
ใช้ราคาต้นทุนไปบวกราคาน้ำมันดิบไอ้บวกค่าการกลั่นบวกค่าภาษีบวกค่าการตลาดมาเป็นฐานในการคิดราคาน้ำมันครับ
ครับ ที่สำคัญที่น่าสนใจคือกระทรวงการคลังกระทรวงพลังงานมีอำนาจพิจารณาอัตราภาษีตรงนี้ก็คือว่าจะขอแก้กฎหมายยึดอำนาจมาจากกระทรวงการคลังฮะ จากกรมสรรพสามิตเพราะปัจจุบันเนี่ยกระทรวงการคลังโดยกรมสรรพสามิตเป็นคนกำหนดอัตราภาษีน้ำมัน
ถูก
กระทรวงพลังงานขอยึดอำนาจรัฐประหารมา เป็นของกระทรวงพลังงาน
ย้อนกลับไปสมัยเดิมตอนพี่วีเด็กๆกระทรวงพลังงานมีกรมทรัพยากรและเหมืองแร่
เอา ใช่
มีเก็บค่าภาคหลวงมีการเก็บภาษีอะไรต่างๆด้วยตัวเองหมดเลย
พี่โอรู้นะขนาดสหกรณ์เนี่ยปัจจุบันเขาบอกเกี่ยวการเงินน่าจะอยู่กระทรวงคลังเนี่ย
ครับ
ยังอยู่กระทรวงเกษตรเลยยังดึงกลับไม่ได้เลยไอ้นั้นภาษีสรรพสามิตอยู่ที่คลังเนี่ยคิดว่ากระทรวงพลังงานจะดึงออกมาได้เหรอ
ใช่ใช่ เอาละแล้วคราวนี้แล้วปัญหามันคืออะไร
เอามาดูทีละเรื่องครับ
มาดูนะ เอาเรื่องแรกคือการระงับยับยั้งการสรรหาคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานมีทั้งหมด7คน
ครับ
4คนนี้เกษียณครบวาระตั้งแต่30 กันยา
อืม
หลายกว่านั้นคุณเสมอใจสุขสุเมธซึ่งเป็นประธาน regulator อายุครบ70 ปีไม่สามารถทำหน้าที่ประธาน
ครับ
ต้องสรรหาตอนนี้เหลืออยู่3 คนครับ
เหลือ3คนนะจาก7คนนะ
สามคนนี้ทำหน้าที่ต่อไปได้
ครับ
จู่ๆเขาสรรหากันตั้งแต่โน่นครม.รัฐบาลอุ้งอิงโดยการเสนอของรัฐมนตรีเนี่ย ตั้งประธานกรรมการสรรหาขึ้นมาชุดหนึ่งครับ
ฮะ
นี่คือกกพ.ที่เหลืออยู่พี่วี
ที่เหลืออยู่
ที่เหลืออยู่คุณเสมอใจเนี่ยครบ70 ปีทำหน้าที่ไม่ได้แล้ว
รักษาการไม่ได้ก็เท่ากับว่าอีก3คนรักษาการได้ก็อยู่ประมาณ6คนแต่ว่าต้องเร่งสรรหากรรมการชุดใหม่
ใช่ ต้องสรรหาเขาสรรหาคุณพีระพันธุ์เสนอ
ครับ
ครม.รัฐบาลแพทองธารอนุมัติ
กรรมการสรรหา
ประธานกรรมการสรรหาคือนอคุณสิทธิพงศ์อดีตปลัดกระทรวงพลังงานเป็นประธานสรรหาและที่เหลือกรรมการสรรหาแต่ละคนอยู่เนี่ย
นี่ ประสงค์พูนธเนศอดีตปลัดคลังอดีตปลัดคลังนี่อดีตรัฐมนตรีด้วยนะอุตสาหกรรมโอ้นี่
จู่ๆสั่งระงับปังตกใจกันทั้งบางครับ
ครับ
เกิดอันใดขึ้นเอ่ยพี่ยา
ไอ้นั้นหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะแต่ที่จินหนักกว่าอีกนี่เลย
จู
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยฮะคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคเนี่ยทำจดหมายตรงไปถึง
่
ผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย รัฐมนตรีทำหนังสือตรงไปที่ผู้ว่าอีแกตเลย
ไม่ผ่านบอร์ดครับไม่ผ่านบอร์ดครับส่งไปถึงผู้ว่าส่งไปด้วยยังไงครับบอกว่า
ไม่ผ่านบอร์ดครับ
พลโทดร.เจรนัยวงศ์สะอาดซึ่งเป็นกรรมการกฟผ.เนี่ยนะ
ครับ
มีหนังสือแนบสำเนาแจ้งว่าได้คัดค้านการอนุมัติการจัดจ้างเหมาขุด และก็ขนถ่านหินที่แม่เมาะด้วยในสัญญาเนี่ยโดยวิธีพิเศษในวงเงิน 7,250 ล้านบาท และในการประชุมกลั่นกรองของคณะกรรมการเนี่ยมีการพูดคุยกันเรื่องนี้และต่อมาอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมีหนังสืออุทธรณ์ขอความเป็นธรรมจึงขอให้ระงับยับยั้ง
คำถามมี 2-3 คำถาม ดร.เจรนัยเนี่ยเป็นกรรมการทำไมเรื่องนี้ไม่ดีเบตกันในบอร์ดของอีแกต
นี่
ไอ้นั้นหนึ่ง
เอาแปลความให้หนึ่งกรรมการไปฟ้องพ่อครับ
<laughs> ไม่นั่นหนึ่งก็ อันที่สองเนี่ยรัฐมนตรีว่าการเนี่ยทำแบบนี้เหมาะไม่เหมาะถูกไม่ถูกที่สั่งตรงเพราะบางคนก็บอกว่าน่าจะให้บอร์ด
โอ้อันนี้เป็นเรื่อง
ประธานบอร์ดเป็นคนจัดการซึ่งประธานบอร์ดเป็นใคร ประธานไอ้ปลัดกระทรวง
ประธานบอร์ดก็คือปลัดกระทรวงพลังงาน
พลังงาน
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยครับ
ครับ
ในหนังสือที่แจ้งนะครับต่อมาคือเรื่องของแก้ว่าด้วยเรื่องระงับยับยั้ง การประมูลพลังงานหมุนเวียน ในหนังสือน่ะ ลงนามโดยรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรี
ใช่ไหม
รัฐมนตรีพลังงานมีข้อสอบถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ เนื่องจากพลังงานหมุนเวียนเพิ่มเติมที่ feed-in tariff เนี่ยตามมติเนี่ย 2,180 เมกะวัตต์เนี่ย
ครับ
มันเป็นการดำเนินงานก่อนหน้ารัฐบาลนี้ นะและการรับซื้อไฟฟ้าเนี่ยมันไม่เกิน600สำหรับพลังงานลม 1,580 สำหรับพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนพื้นดินเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะมีปัญหาหรือไม่ตอนนี้ตรวจสอบอยู่
ครับ
มีข้อโต้แย้งจากบุคคลภายนอก
ครับ
และคุณพีระพันธุ์ก็หารือกับกฤษฎีกาแล้วขอให้ระงับยับยั้งครับ
ครับ
ปัญหาใหญ่เกิดขึ้นเลย3เรื่อง3รสสะท้อนเรื่องหนึ่งคืออะไรครับการเมืองภายในกระทรวงพลังงานระเบิดลงครับ